ต่อไปนี้นะครับเป็นมายากลที่อาจจะต้องใช้ ช่วงการมองระดับเวทีขนาดกลางขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับดูใกล้ๆอาจจะเห็นได้เพราะว่ามันมีกลไก การจัดเตรียมก็คือเรา มีการ์ดกระดาษนะครับทำจากโปสเตอร์กระดาษโปสเตอร์หรือว่ากระดาษวาดรูปก็ได้นะครับสีขาว เสร็จแล้วเนี่ยใช้ แบงค์ปลอม นะครับ ไม่ยากเลยก็คือเอาแบงค์เนี่ยไปตัดทาบกับกระดาษแล้วก็ตัดตามรอยให้มีขนาดที่เท่ากันแบบนี้นะครับ ส่วนกลไกหรือว่ากิมมิคก็คือใช้แบงค์ติดกาวแล้วก็ติดสกอตเทปทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเป็น กระดาษขาวฝั่งหนึ่งเป็นแบงค์ แล้วก็เอาแบงค์ใส่เข้าไปด้านใน เสร็จแล้วจัดเตรียมโดยการ เอาวางไว้ใบล่างสุด เราก็จะมีการนับ นะครับ 1 2 3 พอถึงใบสุดท้ายที่มันจะเป็นก้อนๆเนี่ยเตรียมนะครับ 1 2 3 พอถึงใบตรงนี้ ให้ดึงไปข้างล่าง ดึงไปข้างล่าง แล้วก็หยิบใบบนสุดมาวางทับ เท่ากับว่าใบความลับจะอยู่ที่เป็นก้อนๆเนี่ยจะอยู่ใบล่างสุด ดูใหม่นะครับ 1 2 3 จนเหลืออีก2ใบอันนี้เป็นใบที่มีความลับ แล้วก็เอาวางทับข้างบน เวลาที่จะเปลี่ยนก็คือพอเข้ามาหาตัว เปิด ด้วยนิ้วนะครับ พลิก กลับ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 เวลานับก็ทำเหมือนกันครับนี่อยู่ใบล่างสุดเห็นไหมครับ 1 2 3 4เหลือ2ใบ ใบธรรมดากับใบล่างสุด ดึงไปข้างล่าง พลิกขึ้นมาข้างบน แล้วก็หยิบประทับ อย่างนี้นะครับ เรียกว่ามายากลกระดาษเป็นแบงค์อันนี้เป็นแนวอัปเดตนะครับที่สามารถแสดงได้ทั้งเวทีขนาดใกล้และก็ขนาดไกลเป็นส่วนประกอบในการแสดงที่ใช้ได้นะครับ